โอเคครับเดี๋ยวสนุกกันต่อฮะนางฟ้ายังอาย ขอบคุณครับคุณแม่ครับ ว่าไงครับ อาลูกสาวใครนี่ โอ้ยอดกัลยา เจ้าเกิดมาจากไหน จึงผุดผาดบาดใจงามยิ่งกว่านางใด ทั่วในแผ่นพื้นโลกา หรือเจ้าหนีเมืองดินไม้โถอินย้ายหนี หลบหลีหนีเทวดาแล้วมาหลงเพลินเดินอยู่ในโลกา มนุษย์ได้นอนภาวะนึกว่านางฟ้าลงมาให้ชม งามล้ำเหลือคำจา ปากคอคิ้วคางตาหูและดูเหมาะสม อกตึงพุ่งหายว่าชายไม้ชม หัวตุ่มเต็งตึงมันมีไข่คลึงในสองเต้ากลมอย่าไว้สะเทือนสถานทั้งกายใจหายทุกคราทำไมถึงงามนักหนานางฟ้ายังไม่กล้าคมสร้างบุญอันใดถึงได้จะมานอนชมนะเพียงแม้แต่ปลายเส้นผมข้าได้ชมคงนับว่าบุญ ขอบคุณครับ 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 มา งามล้ำเหลือคำจา ปากคอคิ้วคางตาหูและดูเหมาะสม อกตึงพุงหายด้วยชายไม้ชม หัวตุ่มเต็งตึงมันมีไข่คลึงในสองเต้ากลมอย่าไว้สะเทือนสถานทั้งกายใจหายทุกคราทำไมถึงงามนักหนานางฟ้ายังไม่กล้าคม สร้างบุญอันใดถึงได้จะมานอนชม เพียงแม้แต่ปลายเส้นผมข้าได้ชมคงนับว่าบุญ ขอบคุณครับผมนะฮะสนุกสนานกัน อ่า มีแว่วๆมาว่าอยากให้ จ๋าอยากตามไปบ้านด้วยแต่ตอนนี้อยากให้จองรถก่อนได้ไหม จองรถก่อนได้ไหม นะฮะ ขับกลับกรุงเทพเลยก็ได้นะแม่ แล้วก็ไม่มีข้อมูลอะไรเลยพูดอย่างเงี้ย นี่ครับสองท่านนี้ครับนี่อยากถ่ายรูปใช่ครับ โอเคครับ คุณพ่อประทีปกับคุณแม่สุขุมานะครับผมนี่ยืนโชว์ตัวนิดนึงครับ ทั้งสองท่านยืนโชว์ตัวหน่อยครับอ่า ว่าจะขอรถสักคันได้ไหมฮะ นะครับเชิญชวนนะครับเชิญชวนนะครับสามารถจองรถได้เลยนะฮะและเลือกสิ่งที่ชอบได้เลยนะครับรถวันนี้อีซูซุ นะพี่ อะไรนะ เนี่ย อีซูซุอุทัยธานีอ่า อ่าไฟช็อตใครครับ อ๋อผม MU-X ผมเองผมก็ขับอีซูซุอยู่นะครับ MU-X คือไว้ขายเลยไม่ได้พี่ยังส่งไม่หมดนะครับ ครับ ขอบคุณครับเชิญชวนนะครับวันนี้ใครเออแม่ โอ้โหใจหายแวบเมื่อกี้ นึกว่าใครเหยียบเท้าแม่ รถรุ่นยี่สิบสี่ เอฟ จอดอยู่ข้างหน้านู้นสีอะไรพี่โบสีส้มครับนั่นนั่นนั่นคันนั้นอ่ะอ่า ครับ ไปดูเช็คกันได้นะครับเผื่อชอบยังไงก็จองกันไว้ก่อนได้เลยนะฮะแล้วขับกลับกรุงเทพเลยให้หนูซื้ออีกคันหนึ่งโอ้ยนี่ก็ตัวเป็นเกลียวแล้วแม่จ๋า ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แม่ทิมได้เลยครับแม่ เอาเอาไม่เจ็บดีกว่าครับ